มาจากนู้นเลยเหรอการ
ต่างๆครับท่านเจ้าหน้าที่ผมนี่เดินสายสนามบินแล้วโรบินสันแล้วบิ๊กซีแล้วฮะไปทำ
ไม่ได้ไปเยี่ยม
พี อาร์ ทุกชั้นเลยครับท่านเออท่านโยธาประสานแล้วนี่ฮะแล้วผมก็เออทำเออทำหนังสือส่งให้ทางโยธาแล้วไม่เป็นไรครับท่านเนี่ยขอที่ปรับตรงนี้
ก็ตัวไปต้องเป็นเจ้าภาพเขา
นะครับให้ท่านนิดหนึ่งเดี๋ยวท่านร้อน เอาลงไหมปรับเลยครับเอาเลยครับ
ตัวเล็กไปไหมคะ
เออขยับนิดหนึ่งครับท่าน มาขยับได้ครับ
หนูว่ามันตัวเล็กไปนะคะ
มีตัวใหญ่ไหม
หนูว่าต้องเป็นไซส์
ท่านอย่าร้อนนิดนึงครับท่าน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับท่าน อันนี้นกหวีดนะครับท่าน
เอาเวลาองค์กรกว่าจะได้มา
นะครับ นกหวีดครับท่าน
เวลา
อ่าครับ อ่า นะครับ
แล้วจะเรียนตรงไหน
ก็
ได้แล้ว
ได้ไหม
คุณล่ะ
ท่านท่านจะให้สัมภาษณ์หน่อยก็ได้ครับท่าน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม วิดีโอโอเคไหมคะ
มองกล้องครับ
น้องน้องคนหนึ่งมองกล้องนะครับ
ดึงให้ตึง
ขึ้นมาของโลกอีกค่ะ
ระวังเดี๋ยวแป๊บนึงทีละท่านนะครับทีละท่าน อ่ามาเป็นแถวเลยครับ ระวังนะครับระวังคนนะครับทีละไอ้คุณลูก เหยียบบนแคมนะครับอย่าเหยียบข้างนอกเหยียบเป็นแคมมาเลยนะท่านขึ้นเรือแล้วชูชีพเลยเดินไปข้างในแล้วสวมชูชีพเลยนะครับใส่เลยลูกใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่ทุกคน ใส่เรือเรือสวมชูชีพนะครับ เลยครับไม่ใส่เรือไม่ได้ออก ระวังหัวนะครับระวังหัวด้วย
ร้อยยี่สิบคน
เข้ามาอยู่ห้องกัปตันไป เข้าไปอยู่ห้องกัปตันไปหรือไม่ก็หาชูชีพไป ขอบคุณครับ อีกแปดคน
จังหวัดตรังนะครับ โดยมาตรการในการดูแลความปลอดภัยทางน้ำเนี่ยนะครับ เราได้รับความกรุณาทีมงานของเจ้าท่าพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ ที่ได้ ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องความปลอดภัยทางน้ำซึ่งในส่วนทางน้ำนั้นเนี่ย ในพื้นที่ทางทะเลเราก็มีพื้นที่เยอะนะครับ โดยเฉพาะ พื้นที่ท่องเที่ยวทางทะเล หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในพื้นที่ลำน้ำต่างๆที่ เป็นจุดท่องเที่ยวของเราเนี่ยเราเน้นมากทางเจ้าท่าเอง ได้มีมาตรการและก็จะทำกิจกรรมที่สำคัญในการดูแล พี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะการสัญจรทางน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากและเราเองเนี่ย เราถือว่าเป็นการทำงานในเชิงบูรณาการร่วมกัน สำนักงานเจ้าท่าเขตพื้นที่จังหวัดตรังนะครับสังกัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยเป็นแกนหลักนะครับ และวันนี้เองเนี่ยใน เรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยเราทำงานในเชิงรุก วันนี้นอกเหนือเรื่องเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนหรือผู้ที่มีส่วนสำคัญในการที่จะ สัญจรทางน้ำนะครับให้รู้ว่าเข้าใจจังหวัดตรังนะครับ โดยมาตรการในการดูแลความปลอดภัยทางน้ำเนี่ยนะครับ เราได้รับความกรุณาทีมงานของเจ้าท่าพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ ที่ได้ ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องความปลอดภัยทางน้ำซึ่งในส่วนทางน้ำนั้นเนี่ย ในพื้นที่ทางทะเลเราก็มีพื้นที่เยอะนะครับ โดยเฉพาะ พื้นที่ท่องเที่ยวทางทะเลหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในพื้นที่ลำน้ำต่างๆที่เป็นจุดท่องเที่ยวของเราเนี่ยเราเน้นมากทางเจ้าท่าเอง ได้มีมาตรการและก็จะทำกิจกรรมที่สำคัญในการดูแล พี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะการสัญจรทางน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากและเราเองเนี่ย เราถือว่าเป็นการทำงานในเชิงบูรณาการร่วมกัน สำนักงานเจ้าท่าเขตพื้นที่จังหวัดตรังนะครับสังกัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยเป็นแกนหลักนะครับ และวันนี้เองเนี่ยใน เรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยเราทำงานในเชิงรุก วันนี้นอกเหนือเรื่องเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนหรือผู้ที่มีส่วนสำคัญในการที่จะ สัญจรทางน้ำนะครับให้รู้ว่าเข้าใจถึงวิธีการในการช่วยเหลือ เป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยประสบการณ์ที่ผ่านมาเราคงทราบ ทางน้ำเนี่ยถ้าเราช่วยเหลือไม่ทันเนี่ยระยะเวลาสั้นๆนะทำให้เสียชีวิตได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างการรับรู้เป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งขณะนี้ทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าเขตพื้นที่ตรังเนี่ยท่านก็ได้กรุณาจัดทำไวนิลบ้างสื่อต่างๆ แล้วก็จัดรายการวิทยุด้วยนะครับในการที่จะชี้แจงประชาชนนะครับ ไม่เฉพาะในส่วนของจังหวัดตรังเท่านั้น ผมยกตัวอย่างขณะนี้เนี่ยความไว้วางใจของพี่น้องประชาชน จากจังหวัดอื่นเนี่ยมั่นใจกับโควิดของจังหวัดตรังที่เรามีมาตรการป้องกันอย่างดี จะเห็นได้ว่าในเกาะต่างๆที่มีโฮมสเตย์บ้างลงที่พักรีสอร์ทอะไรต่างๆ วันนี้ มาเที่ยวจังหวัดตรังกันเยอะ แต่การสัญจรระหว่างท่าเรือระหว่างยกตัวอย่างเช่นไปลิบง หาดยาวไปลิบงเนี่ยทางท่านเจ้าท่าก็ได้กรุณาไปดูแลความปลอดภัย ส่งเจ้าที่หมุนเวียนไป แล้วก็มีการบันทึกมีการรายงาน นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นมาตรการที่เราดำเนินการ ในส่วนในมาตรการระยะต่อไปเนี่ย ยังมีพี่น้องประชาชนที่สัญจรโดยปกติ เช่น ที่เกาะ ลิบง เกาะมุกหรือเกาะเกาะสุกรเนี่ยทางเจ้าท่าได้กรุณาทำงานร่วมกับทางโยธาธิการจังหวัดนะครับจัดทำเป็นแพที่ขึ้นลงเพื่อรับส่งผู้ป่วยนะฮะนี่ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ทางเจ้าท่าได้ลง มาช่วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ แผนงานระยะยาวเนี่ย ทางเจ้าท่าเองได้ผลักดันท่าเรือนะครับตอนนี้ทางทางเจ้าท่าเองได้รับงบประมาณมาที่ปากเมงเนี่ยนะครับซึ่งคาดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะมีท่าเรือที่มีมาตรฐาน นะครับแล้วก็ทางเจ้าท่าก็เป็นเจ้าภาพอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าความสะดวกสบายและก็การเชื่อมโยงในเรื่องการท่องเที่ยวทางทางน้ำเนี่ยก็จะมีความสำคัญมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นมาตรการที่ระยะยาวนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเราท่าเรือปากเมงเราเสร็จเนี่ย เราจะมีรูททางทะเลนะฮะที่เจ้าท่าเป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องของท่าเรือตรงนี้นะครับซึ่งขณะนี้การก่อสร้างก็มีความก้าวหน้าไปมากพอสมควรนะครับส่วนวันนี้เนี่ยในส่วนของการ ที่เราจะรณรงค์ผมเชื่อว่ามันต้องเริ่มต้นจากภาคราชการนะผมเองก็ได้รับความกรุณาจากเจ้าท่านะครับได้ ให้พินพรีเซนเตอร์ในเรื่องของ ในเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้ที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อสร้างความมั่นใจเพราะฉะนั้นในช่วง สัปดาห์ที่มีวันหยุดเยอะนะครับ จังหวัดตรังพร้อมนะที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในเชิงของ New Normal เนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยทางน้ำนะครับในพื้นที่ที่มีการท่องเที่ยวและมีแหล่งน้ำนะครับเจ้าท่าก็เป็นเจ้าภาพคนหนึ่งหน่วยหนึ่งนะครับที่สำคัญในการดูแลความปลอดภัยเพราะฉะนั้นในช่วงที่หยุดเยอะๆนะครับท่านมาเที่ยวแล้ว มั่นใจเลยครับนอกจากในเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านอื่นแล้วเนี่ยในทางน้ำเรามีเรื่องของความปลอดภัยเพราะเราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็ให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวที่มาเมืองตรังของเรานะครับอันนี้ก็ก็แจ้ง ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับทุกท่านที่อยากมาเมืองตรังนะครับก็เชิญชวนครับเมืองตรังอากาศดีครับเมืองตรังอาหารการกินเป็นเมืองแห่งคนช่างกินครับต้องมากินข้าวที่เมืองตรังต้องมากินอาหารที่เมืองตรังและที่สำคัญมาพบปะกับคนจังหวัดตรังที่มีอัธยาศัยไมตรีดีเชิญชวนครับวันหยุดเยอะๆครับ